โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บลูกก่อน หาลูกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมายิงเป้านะฮะ กระดาษลังเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบยิงนิดนึงครับ เพราะวันนี้เขาวิ่งนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บของให้เขานะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะดูกลุ่มกระสุนนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะไม่เดินไปดูฉากเนาะ เพราะว่าเขาวิ่งอยู่ เดี๋ยวต้อง ไม่เข้าฉากนะครับ ไม่ไม่ไม่เข้าไม่ไม่เข้ากระดาษนะ เข้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะว่ามันโดนตรงไหนบ้าง ต่ำนะครับ เห็นลูกเลยเนี่ย เข้านะครับ ก็รีบยิงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวต้องเก็บของให้เขา โอเค <laughs> เดี๋ยวต้องเก็บของหลบเขานะครับผม เพราะว่าเขาวิ่งนะครับ หาลูกนะครับผม วันนี้ก็เร็วๆนิดนึงครับ โอเค ใช้ได้ อ๋อ มีเข้าหนึ่ง สอง สามนะ ก็ ยังอยู่ในฝ่ามือนะฮะ ประมาณฝ่ามือผมเนี่ย นี่นะฮะ เข้านี่ เข้านี่ พลาดไปสาม เอ้ย ไม่ใช่ พลาดสองสิ พลาดสองลูกนะครับ คือไม่โดน ไม่โดนฉากนะครับ ก็มีลูกหนึ่งที่สูงไปนะครับ แล้วก็ผมก็กดลงมานะครับ แล้วก็มีร่วงลงมาด้านล่างนะครับ จำไม่ได้ว่าลูกไหนนะครับ ก็ชมในคลิปแล้วกัน อืม นี่ลูกอีกลูกนึงอยู่นี่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มายิงต่อ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวมายิงต่อนะ อันนี้เป็นระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับผม แล้วก็เมื่อตะกี้นี้ผมยิงกระป๋องเบียร์ไปนะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรเหมือนกัน ก็เป็นการยิงเป้าซ้อมนะครับ เข้าสองลูก พลาดสามนะครับ เดี๋ยวผมเอากระป๋องเบียร์ไว้นี่แหละ โอ้ย ยาทิ่มตา นี่นะครับผมวันนี้ก็ได้กลุ่มกระสุนเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจยิงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บของหลบเขาเนาะ คือเขามาวิ่งนะครับ ก็มันเป็นทางสาธารณะเราต้องใช้แบบร่วมกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะสินค้านะครับผม อ่า เป็นยางหนังสติ๊กนะฮะ แล้วก็ลูกเหล็กที่ใช้ยิงหนังสติ๊กนะครับ ยางเนี่ยผมมีจำหน่ายนะครับ ตั้งแต่ความหนา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็หนึ่งมิลนะครับ หนาสุดคือหนึ่งมิล บางสุดคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ลูกเหล็กนะครับ ลูกเบอร์แปด หรือว่าลูกขนาดแปดมิลนะครับ มีจำหน่าย อ่า น้อยสุดคือหนึ่งร้อยลูกนะครับ ราคา สามสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็มากสุดคือหนึ่งกิโล สองกิโล สามกิโล ไล่ไปนะฮะ ก็ครึ่งกิโลก็ขายนะครับผม ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ สินค้านะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละเนาะนะครับ รีบนิดนึงนะครับ ก็มาถ่ายให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็รีบเร่งนิดนึง เพราะว่าเขาวิ่งอยู่นะ ก็สังเกตได้ผมยิงต่อเนื่องเลย ไม่ ไม่เล็งอะไรมากนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เดินมาดูฉากด้วยนะครับ ว่าเข้าตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ ก็ได้เพียงเท่านี้แหละเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มายิงต่อแล้วกันนะครับผม โอเคเนาะนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ใครที่ติดตามคลิปของผมอยู่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน เข้ามาติดตามนะครับ ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมลงให้ชมกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็จะไม่ให้เหงานะครับผม แล้วก็ยางที่ใช้ยิงนะครับผมเป็นยางสเปคพิเศษใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ผมจะเล่นในท่าทาบแก้มมากกว่านะครับ เพราะว่าท่าทาบแก้มเนี่ยผมถนัดเนาะ มัน เอ่อ มันยิงง่ายนะครับ แล้วก็ control ลูกค่อนข้างดีนะครับ เวลาเรายิงเนี่ยมันลูกจะไม่ ไม่ ไม่เป๋มาก ไม่สั่นมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ฝึกนะครับ เดี๋ยวฝึก ฝึกท่ายิง อ่า ในท่า สี่สิบห้า องศานะครับผม ก็ติดตามชมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาฝึกยิงในท่า สี่สิบห้า องศา ท่า สี่สิบห้า องศาเนี่ย จะปกติเราจะจับงี้ใช่ไหมฮะ อ่า ดูในกล้องนะ ปกติ ปกติเราจะจับงี้ แต่ สี่สิบห้า มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วการเล็งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ เก้าสิบ องศา อันนี้เขาเรียกว่า เก้าสิบ องศานะ เนี่ยคือการจับแบบ เก้าสิบ องศา แบบนี้คือ สี่สิบห้า องศา แบบนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ใช่หรือเปล่า เอ้ย ศูนย์องศามั้ง ไม่รู้อะนะครับ มันจะมี อันนี้คือจับยิงแบบหนังสติ๊กไทยอะนะฮะ ใครเคยยิงหนังสติ๊กไทยนะฮะ มันเขาจะจับอย่างนี้ถูกไหม จับแล้วก็ยิงอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีเทคนิคของมันอยู่ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแล้วกันเนาะนะครับ เขาวิ่งไปถึงไหนแล้วล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาวิ่งถึงไหน หรือว่าเขาวิ่งอ้อมนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขากลับมาก่อนแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับ ผมมียางสเปคพิเศษ ตัดเอาไว้สำหรับ ยิงในท่าทาบแก้มหรือว่ายิงในท่าหลังหูอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นยางที่ใช้ test นี่แหละ ใช้ test ยิงนี่แหละ ระยะ ยี่สิบ ก็เป้าขนาดนี้ ถ้าเล็งดีๆ จับดีๆ ถ้าแบบไม่ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รีบเหมือนตะกี้นะ ก็มีเข้านะครับ มีเข้าเยอะนะครับ ก็เป้าขนาด ความ อันนี้คือเป้าพูดถึง ความกว้างของกระดาษลังนะ ก็จะอยู่ที่เก้า เก้านิ้วครึ่งคูณเก้านิ้วอะนะประมาณนะ ที่ผมวัดตอนนั้นนะผมจำได้ นะครับ ก็ยังยิงได้อยู่ เดี๋ยวผมจะคุมกลุ่มกลุ่มกระสุนให้ได้ ให้มันได้ใกล้เคียงกับตัว ตัวเป้าที่ใช้เมจิกวาดเอาไว้ให้มากที่สุด นะครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าของเพจ Slingshot ที เอช นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม